เจ้าบ่าวมาแล้วค่ะ
เอาไว้ข้างล่างก็ได้ข้างล่างก็ได้
ทดสอบ1 2 3 4ทดสอบ test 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 ฮัลโหลฮัลโหล test test
เพื่อนเจ้าสาวไม่ตุกงงาม
ก็บอกไม่มาแน่ ไม่เจ้าบ่าวเนี่ย ไม่เพิ่นหา ไม่เสียงเจ้าบ่าวแล้วเปล่านะ
ขออนุญาตนะคะ
ถามไหมเรียนถามไหม เรียนถามไหม
มาหาเจมี่ครับ นางสาวนวพรชัดสุวรรณครับ
แม่นบ่ค่ะได้ยินแล้ว
ได้ยินแล้ว ใส่เสียงประกันนะครับมาหานางสาวนวพรชัดสุวรรณครับผม
ทดสอบ
ครับ เมื่อกี้ที่สอบถามนะครับว่ามาหาไผนะครับ ผมมาหาเจมมี่นะครับนางสาวนวพรชัดสุวรรณนะครับ พอดีเพิ่นอยู่ป่ะครับ
จับไปตะกอนบ่ได้ผ่านบ่ได้ผ่าน บอกค่ะ เจมี่ภาพแรกเจมี่
ขอผ่านไป ได้อยู่ป่ะครับนี่
มีอย่างข้อสิแรกเมียนได้นอน มีแล้วแรกบ่คะ
บอกฮักก่อนค่ะ
บอกฮัก
บอกฮักก่อนบอกฮักก่อน
เดี๋ยวเอาไว้ด้านนี้ก็ได้ครับ เอาไว้ด้านนี้บอก
เขา
จะเป็นประตูเงินประตูทองเนาะ
ภาษาภาษาจับไปตะกอนบ่ได้ผ่านบ่ได้ผ่าน
ประตูเงินนะครับ เปิดประตูเงิน
บอกค่ะ เจมี่ภาพแรกเจมี่
ขอผ่านไป ได้อยู่ป่ะครับนี่
มีอย่างข้อสิแรกเมียนได้นอน มีแล้วแรกบ่คะ
บอกฮักก่อนค่ะ
บอกฮัก
บอกฮักก่อนบอกฮักก่อน
เดี๋ยวเอาไว้ด้านนี้ก็ได้ครับ เอาไว้ด้านนี้บอก
มันจะเป็นประตูเงินประตูทองเนาะ
ภาษาภาษา
ประตูเงินนะครับ เปิดประตูเงิน
ผ่าน
ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว
ด่านที่สองนะครับ เป็นปลอกปู ด่านที่สองนี่เข้ามาได้เลยเนาะ เข้าได้เลยนะ ด่านที่สองเลยเนาะ ด่านที่สองนี่เป็นประตูอย่างเนาะ อ๋อ ด่านที่สองเป็นประตูทอง โอ้ย คือว่าหลายด่าน
นี่ประตูหยังนี่ ผ่านเลยว่ะ
มันสิเจอเจ้า ผ่านเลย ไม่ต้องนี่ ผ่านเลย ผ่านเลย ผ่านเลย
ผ่านด่านนั้นมาเขาก็ปล่อยเลยเนาะ
นั่นค่ะ
บอกฮักเจ้าสาวเหรอครับ ผมบอกฮักก็เป็นนะครับ
บ่ผ่าน บ่ผ่าน บอกแล้วบ่เป็น บ่ผ่าน
ประทับใจ
ถ้าบอกฮักนะครับ บอกว่าคิดฮอดหลายๆ นี่ลงมาหาได้อยู่บ่ครับ
บ่ได้ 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 บ่ได้
คำที่ซื่อของคำบอกฮักคือกันนะครับ
บ่ได้ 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 บ่ได้
สมกับเป็นคู่พระ
แล้วผม
สมกับเป็นคู่
เป็นฝรั่งครับ ผมได้แต่ I love you ผ่าน ผ่านหรือเปล่าครับ
บ่ บ่ บ่
I love you very very ได้อยู่ครับเนี่ย
เอาอ้ายฮัก
หลังจากที่ผ่านประตูเงินนะครับ
อ้ายฮักน้องตอนไหน ประทับใจเจมมี่มองไหน
ผ่านประตูทองครับ ชัยโย ชัยโยครับ ผ่านประตูเงินประตูทองนะครับ ตามประเพณี